สวัสดีวันหยุดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะพาเข้าสวนเนาะ เนื่องจากว่ามื้อนี้มีแดดนะคะ เมื่อวานเนี่ยคือแบบว่าแม่จ๋ากะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อก่อนเนาะยากกับเตรียมของจัดงานวันเกิดให้ย่าเมื่อวานนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกคนแฮปปี้มีความสุขมาก แล้วก็ทุกคนชอบอาหารไทยที่แม่จ๋าทำไปนะคะ คนในงานนะคะ ลูกหลานก็จะประมาณเกือบ 30 คนแหละค่ะเมื่อวานนะคะ ซึ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะแล้วก็เมื่อวานเริ่มมีแดดนะคะ แล้วก็มื้อนี้แดดจัดนะคะ ดังนั้นคือตอนเนี้ย5 โมงกว่า5 โมงเช้านะคะ ซึ่งแดดร้อนมากๆแล้วแม่จ๋าก็มานั่งคิดว่าแม่จ๋าจะเฮ็ดจั่งใดกับพืชผักดีนะคะ ซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รอปลูกนะคะ แต่ว่าในตอนเนี้ยคือแบบว่าแดดจัดมากๆเราเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาแก้ปัญหาในการที่แบบคือเราจะต้องเร่งรีบในการปลูกนะคะแล้วก็เดี๋ยว2-3 มื้อต่อจากนี้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างคือบ่สามารถรอได้แล้วเราจะต้องเฝ้าเร่งลงมือปลูกค่ะ คือแบบว่าแดดจัดแฮงแต่ว่าแม่จ๋าก็เลยแบบ บ่อยากรอเนาะแม่จ๋าก็เลยเอาฮ่มไปกางตรงนั้น ซึ่งแม่จ๋าจะปลูกพริกนะคะ ตรงนั้นเนาะแล้วก็แล้วมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะปลูกบะเขือเทศนำซึ่งบะเขือเทศมีอยู่4ต้นแม่จ๋าก็บ่ฮู้ว่าจะปลูกตรงไหนนะคะ รอให้ถอนหอมกับกระเทียมนะคะ ซึ่งต้นเขาก็เริ่มเหลืองแล้ว ก็หมายถึงว่าหอมกับกระเทียมของเขาก็จะเริ่มแก่แล้วก็รอให้กระเทียมเขามีดอกนะคะแห้งเหี่ยวไปกว่านี้จักหน่อยนะคะก็น่าจะถอนได้เฮาจังจะลงพืชอย่างอื่นได้เนาะ แล้วที่นี่นะคะ แปลงตรงนี้นะคะนี่ ซึ่งแม่จ๋าบ่ฮู้ว่าจะปลูกหยังได้เนื่องจากว่าเขาบ่ค่อยมีแดดนะคะ และสิ่งที่แม่จ๋ามีตรงนู้นก็คือเป็นคะน้านะคะ ผักชีซึ่งเขาต้องการแดดจัดเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าจะปลูกได้ตรงไหนเพราะว่าป๊าป๊าบ่ให้เฮ็ดแล้วนะคะ <laughs> ไม่ให้ขยายแปลงเพิ่มนะคะนั่นล่ะแม่จ๋าก็ต้องมาหาคิดวิธีแล้วก็ ผักที่แม่จ๋าปลูกในกระถางแล้วเอาตั้งไว้บนพื้นคอนกรีตแบบนั้น ซึ่งถ้าเกิดอากาศร้อนผักของเขาจะร้อนนะคะ บ่ดีต่อผักในกระถาง ดังนั้นแม่จ๋าอาจจะมีผักบางอย่างที่อยู่ในกระถาง แต่ว่าแม่จ๋าจะหาพื้นที่วางลงในพื้นดินแบบนี้เนาะ เพื่อจะซอยให้ผักของเราเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋า จะหาวิธีเฮ็ดก่อนค่ะมื้อนี้ วันนี้แดดดี ออกมาเล่นในสวนกันแม่จ๋าก็ปลูกผักไปฮ้อนแดดกับเขาห่มนะคะ สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนลูก สวัสดีครับน้อย คิดถึงคุณผู้ชมเปล่า คุณผู้ชมคิดถึงหนูเปล่าครับ สวัสดีครับหน่อย จมูกไหม จมูกทำไมเป็นอย่างนั้นนะเอา ปีนี้แม่จ๋าบ่ทันได้พาแต่งต้นไม้เลยนี่ นั่งในร่มสวยๆเดี๋ยวจะหาไอเดีย มาแต่งแต่ตอนนี้ต้องหาไอเดียปลูกผักก่อนค่ะเพราะว่าผักเยอะมากๆนะคะ ค้อนมันสิถืกขาเจ้าของเด้อหนู ไปกางร่มให้พริกของมาม่าหน่อยเร็วๆนั่น ปลูกพริกตรงนั้นเสร็จแล้ว
Nicht umeinander.
แต่ว่าแดด ไปกางร่มให้พริกหน่อยเลยลูกเร็วขยับร่มหาพริกให้มาม่าหน่อยเร็วๆคนเก่ง อือฮึ ขยับเข้าไปนิดนึงลูก
Na.
อย่าทำอย่างนี้มันอันตรายไม่เอาลูกไม่เอา ไปเอาอะไรมาเล่นอีกอ่ะ จะไปเอาอุปกรณ์เครื่องมือป๊าป๊ามาเล่นในสวนอีกเด้อนะ เครื่องมือช่างมาม่าบอกเอา <laughs> มาม่าบอกให้มาหาที่ปลูกมะเขือเทศให้นี่โอ้นางไปนางมาแม่จ๋าก็ปวดหัวจักสิปลูกหม่องไหนดอก อันนี้เป็นหอม หอมพันปีนะคะ เป็นหยังคือเอิ้นหอมพันปี ก็เพราะว่า ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอด บ่ตายนะคะ บ่ว่าจะแดดร้อนหน้าหนาวหิมะฝนตก หอมแบบนี้ก็คือจะอยู่ได้เขาจะอยู่ได้ตลอดทุกฤดูนะคะก็คือแบบสมชื่อกับหอมพันปีนะคะนี่ บางคนก็เอิ้นอีกชื่อแตกต่างกันไปเนาะแต่ว่าแม่จ๋าเอิ้น เห็นหลายๆคนเอิ้นแบบว่าหอมพันปีนะคะแล้วดอกเขาก็สีม่วงสวยๆค่ะนี่ งามดีนะคะ อันนี้โรสแมรี่ เขาบ่ตายนะคะตอนแรกแม่จ๋าว่าเขาตายบ่เห็นเนาะ เพราะว่าต้นเนี่ยต้นตะไคร้เนี่ยเขาปกคลุมกอใหญ่มากๆแล้วทีนี้แม่จ๋าเลยตัดออกพอตัดออกแล้วก็จังมาเห็นต้น โรสแมรี่นะคะ บ่ตายนะคะหิมะมาก็บ่ตายเพราะว่าแม่จ๋าปลูกไว้ตรงนี้ก็คือสรุปแล้วในแปลงตรงเนี้ยก็คือแบบว่าบ่มีหยังตายนะคะ ผักแป้นหรือกุ้ยช่ายบ่ตายนะคะแล้วก็หอมพันปีของเฮานะคะ แล้วก็อันนี้ก็บ่ตายนะ เป็นต้นเก่าคันบ่ต้นเก่าก็น่าจะเป็นเมล็ดที่ร่วงลงไปเนาะนี่ ขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายของไทยเฮานะคะ หนูกินอะไรน่าอร่อยจังเลย อ๋อไอติม
Ja, ich kann nicht have.
โอ้มาเอานิดเดียวมาเอานิดเดียว
Okay.
อร่อยเหรอ
Yeah, but you need to finish this, okay?
โอเค มันจะอร่อยไหมล่ะมาม่าไม่ค่อยชอบ
Mm,
อร่อย อือฮึ
mhm.
โอเค เสร็จไปอีกภารกิจหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้เป็นแครอทที่แม่จ๋าปลูกไว้ในกระถางเนาะ แม่จ๋าย้ายมาลงในแปลงผักนะคะ ที่เป็นต้นหอมเนาะแล้วก็ ตอนนี้คือแดดบดบดเนาะแม่จ๋ากะกางร่มให้เหมือนเดิมแล้วก็เอาผ้าไปคลุมพริกที่แม่จ๋าปลูกไว้เมื่อกี้ คลุมไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแดดมาเขาจะเฉาเนาะ แล้วก็ดินในกระถางที่ว่าปลูกแครอทเนาะ เขาเปียกนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะตากดินไว้ก่อนเพื่อได้ปลูกแนวอื่นค่ะ สำหรับหอมตรงนี้นะคะ เหมือนเขาบ่แตกกอแม่จ๋าก็บ่ฮู้ว่าเขาเป็นหอมอันใดบ่แน่ใจว่าเขาเป็นหอมที่กินหัว หรือว่าเป็นหอมที่กินใบนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าจะลองเหมือนเขาเหมือนหอมแขกหอมแดงหัวน้อยๆบ้านเฮาอ่ะเออนั่นล่ะ เขาบ่แตกกอเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองตัดเขาออกนะคะ ตัดออกเอาไปคั้นส้มเนาะหรือว่าเอาไปเฮ็ดกับข้าวกินหยังก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปเนาะ ตัดออกแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาดินมาคลุมเขานะคะ เอาดินมาโปะหน้าเขาอีก แล้วก็เดี๋ยวมารอว่ามาเบิ่งกันว่าถ้าเกิดเขางอกขึ้นมาใหม่นะเขาจะแตกกอให้เฮาบ่หรือว่าเขาจะจั่งไหนเนาะคันบ่ซั้นก็น่าจะเป็นหอมกินหัวนะคะ เออนั่นล่ะ บ่น่าจะแม่นเป็นหอมแบ่งหอมกินต้นนะคะ ก็เดี๋ยวจั่งไหนก็ต้องทดลองเบิ่งค่ะ แม่จ๋าก็บ่ฮู้ว่าเป็นหอมหยังคือกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาเป็นหอมแดงที่แบบหัวใหญ่คล้ายๆหอมแขกคือกัน ตรงนี้เขาบ่แตกกอนะคะ เขาก็จะเป็นต้นใหญ่ซึ่งแม่จ๋ารู้อยู่ว่าตรงเนี้ยคือเขาจะกินหัวนะคะ นั่นล่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเสี่ยงตรงนั้นเบิ่งนะ ว่าเขาจะเป็นหอมอีหยังนะคะ ใบงามๆแม่จ๋าก็ เด็ดใบออกไปเฮ็ดกับข้าวอยู่นะคะ เขาเริ่มทยอยดอกละ แล้วกระเทียมก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็เอามาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะฟ้าวปลูกค่ะจังไหนเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกในคลิปหน้านะคะ เบิ่งต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่เป็นหนอนค่ะปีนี้บ่น่าจะได้กินเนาะ เห็นบ้านย่าบ้านลุงก็เป็นคือกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอให้พรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเนาะ จังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ